อ่ะสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางผมจะมานำเสนอ เครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ใช้ทางด้านสาธารณสุขครับ ก็คือเครื่องพ่น SUPERFOG นั่นเองครับ คือตัวนี้นี่เองครับ ครับผมตัวนี้นะครับเครื่องพ่น SUPERFOG ครับก็ นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ บริษัทเราก็เป็นผู้นำเข้าทั้งตัว SUPERFOG แล้วก็ตัว SPEEDFOG นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่พ่นกำจัดแมลงได้อย่าง มีประสิทธิภาพเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะ อันนี้ก็เป็นแท้งใส่เคมี ผสมดีเซล อันนี้เป็นแท้งใส่น้ำมัน เบนซินก็เป็น เก้าสิบห้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ครับ วิธีการใช้งานก็ ปั๊มประมาณ ห้า ทีครับ แล้วทำการเปิดวาล์ว แล้วก็สามารถมาพ่นได้เลยครับ วิธีการดับเครื่องได้ง่ายๆครับหนึ่งปิดวาล์วครับ เพื่อทำให้น้ำมันดับ เพื่อให้ทำให้เคมีนั้น แล้วกด ก็เป็นการดับเครื่องก็เปิดฝา ขึ้นมาเพื่อทำให้ลดแรงดันของในท่อนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ใช้ในท้องถิ่นไทยเยอะครับ ปีหนึ่งก็ใช้อยู่ เป็นหลักหลายพันตัวครับ ตัวนี้ก็บริษัทเราก็เป็นผู้นำเข้านะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดเพราะว่าก็สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับหรือว่าส่งไปในทั่วเอเชียเลยนะครับ ก็เครื่อง SUPERFOG ครับ ขายในท้องถิ่นไทยครับโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดขอบคุณครับ